สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์และยานเกราะที่น่าสนใจจากทั่วโลกสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่มีชื่อเสียงระดับตำนานอย่าง Centurion MK ศูนย์จุดห้า หรือ Centurion MK ศูนย์จุดห้า ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดจากตระกูลเซ็นจูเรียนที่กองทัพอังกฤษภาคภูมิใจมากที่สุดคันหนึ่ง Centurion MK ศูนย์จุดห้า ถูกออกแบบมาในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งกองทัพอังกฤษเล็งเห็นว่าจำเป็นต้องมีรถถังที่สามารถตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่การต่อสู้ในยุโรปแต่รวมถึงการปฏิบัติการในตะวันออกกลาง เอเชียและพื้นที่ต่างๆทั่วโลกจุดเด่นของ Centurion MK ศูนย์จุดห้า อยู่ที่การพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า มีการปรับปรุงในด้านอาวุธการป้องกันและความสะดวกในการซ่อมบำรุง ในด้านอาวุธหลัก Centurion MK ศูนย์จุดห้า ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด ยี่สิบ ปอนด์หรือ แปดสิบสี่ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นหนึ่งในปืนรถถังที่มีอำนาจการยิงสูงมากในยุคนั้น สามารถเจาะเกราะของรถถังศัตรูได้เกือบทั้งหมดที่เผชิญหน้า นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานที่ติดตั้งบนป้อมปืน ทำให้รถถังรุ่นนี้พร้อมรับมือได้ทั้งการต่อสู้ระยะไกล การโจมตีจากทหารราบและภัยคุกคามทางอากาศในระดับหนึ่ง ส่วนด้านเกราะป้องกัน Centurion MK ศูนย์จุดห้า ได้รับการเสริมเกราะให้หนาขึ้นกว่ารุ่น เอ็ม เค ศูนย์จุดสาม โดยบริเวณด้านหน้าและด้านข้างของตัวถังถูกออกแบบให้รับแรงปะทะจากกระสุนเจาะเกราะและอาวุธต่อต้านรถถังได้ดีขึ้น เกราะหนาสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งในยุคนั้นถือว่ามีความแข็งแกร่งสูงมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในสมรภูมิ ด้านเครื่องยนต์และสมรรถนะการเคลื่อนที่ Centurion MK ศูนย์จุดห้า ใช้เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์เมตอร์ วี สิบสอง แบบเบนซินให้กำลังประมาณ หกร้อยห้าสิบ แรงม้าทำให้รถถังที่มีน้ำหนักราว ห้าสิบเอ็ด ตันสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ตัวเลขจะไม่สูงนักแต่ก็เพียงพอสำหรับภารกิจเชิงยุทธวิธี และสามารถไต่ภูมิประเทศที่ซับซ้อนได้เป็นอย่างดีช่วงล่างแบบทอชันบาร์และระบบล้อถังที่แข็งแรงทำให้รถถังรุ่นนี้มีความทนทานสูง ใช้งานได้ยาวนานแม้ในพื้นที่ทุรกันดาร อีกหนึ่งจุดแข็งคือความสามารถในการปรับแต่งและการอัปเกรดในอนาคต Centurion MK ศูนย์จุดห้า ถูกออกแบบให้รองรับการติดตั้งระบบใหม่ๆ เช่นปืนใหญ่ขนาดใหญ่ขึ้นระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยและแม้กระทั่งการเปลี่ยนเครื่องยนต์ในภายหลังประเทศต่างๆที่ได้รับรถถังรุ่นนี้จึงสามารถพัฒนาต่อยอดได้อย่างยืดหยุ่น ในเชิงประวัติศาสตร์ Centurion MK ศูนย์จุดห้า ได้เข้าประจำการในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ แคนาดา อิสราเอล อินเดีย ออสเตรเลีย และอีกหลายประเทศทั่วโลกรถถังรุ่นนี้มีบทบาทสำคัญในสงครามต่างๆ เช่น สงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม และความขัดแย้งในตะวันออกกลางโดยเฉพาะในสงคราม หก วันและสงครามยมคิปปู ที่กองทัพอิสราเอลนำไปใช้อย่างกว้างขวาง เมื่อพูดถึงราคารถถัง Centurion MK ศูนย์จุดห้า ในยุคที่ออกใหม่ราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ปอนด์อังกฤษต่อคันในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งถ้าคิดเป็นค่าเงินในปัจจุบันอาจสูงกว่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดและการปรับปรุงที่ทำเพิ่มเติมสำหรับตลาดนักสะสมในปัจจุบันหากมีรถถัง Centurion MK ศูนย์จุดห้า ที่ยังอยู่ในสภาพดีราคาสามารถทะลุไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์หรือมากกว่านั้นเลยทีเดียวเพราะถือว่าเป็นยานเกราะประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่ามหาศาล ความนิยมของ Centurion MK ศูนย์จุดห้า ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะประสิทธิภาพทางการทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีการออกแบบรถถังหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่นำไปสู่แนวคิดของรถถังยุคใหม่ที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน เช่นรถถังหลักประจำการหรือ Main Battle Tank เอ็ม บี ที กล่าวโดยสรุป Centurion MK ศูนย์จุดห้า ถือเป็นรถถังที่มีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์การทหารโลก ด้วยอาวุธที่ทรงพลังเกราะที่แข็งแกร่งความสามารถในการอัปเกรดและราคาที่สะท้อนคุณค่าทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และเชิงยุทธศาสตร์ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Centurion MK ศูนย์จุดห้า รถถังตำนานที่ยังคงถูกกล่าวถึงจนถึงปัจจุบัน หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์เพื่อไม่พลาดเรื่องราวยานยนต์และยานเกราะที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.